สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนไพ่ทาโร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู และอ่านไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าชาวราศีกันย์นั้น ความรักของคนมีคู่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลองเปิดไพ่และอ่านกันไปพร้อมๆกันเลยนะ ใบที่หนึ่งนี่เป็น ไฮโรแฟนต์ โซคุณความรักของคุณได้เรียนรู้ได้ผ่านประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างมาแล้วนะจากปีที่แล้วจาก ไม่นานมานี้ จากระยะเวลาหนึ่งคุณได้เรียนรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริง ของคุณเป็นอย่างไรคุณมีดวงตาเห็นธรรม รู้แล้วแหละว่าคนไหนคือคนที่จริงใจที่สุดสำหรับคุณ เพราะฉะนั้น คุณได้เห็นได้รู้ซึ้งถึงความรักที่เขามีต่อคุณ เห็นการกระทำเห็นความรู้สึกเห็นความจริงใจรู้แล้วว่าคนนี้รักจริงโอเค เขาพยายาม เขาเรียกว่าอะไรผ่านการทดสอบของคุณทำให้คุณรู้สึก เห็น หัวใจของเขาเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ไพ่เนี้ยเป็นบ่งบอกถึงคุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ความรักมาแล้วในระยะหนึ่ง และคุณก็เข้าใจมันดี ต่อไป ใบที่สองแทนตัวความรัก ของคู่รักคุณ คู่รักคุณเป็นยังไงล่ะเป็นคนอดทนไงอดทนต่อคุณเฝ้ารอคุณทนุถนอมคุณด้วย ใจจดใจจ่อและด้วยความอดทน เขาพยายามเพียรทำทุกอย่างรอคอย ให้คุณได้เห็นถึง หัวจิตหัวใจของเขาเพราะฉะนั้น สองคนนี้มีความเขาเรียกว่าอะไรปรับความเข้าใจกันดีแล้วความรักของชาวราศีกันย์มาถึงขั้น จูนเข้าหากันดีแล้ว เข้าใจทำความเข้าใจ กันลึกซึ้งแล้ว ต่อไป ความรักความสัมพันธ์อารมณ์ความรู้สึกการกระทำเป็นยังไง10 ดาบ10 ดาบคืออะไรคือปัญหาที่ผ่านมา มันจบแล้ว จาก3ใบเนี้ยเราก็สามารถบอกเลยว่า คุณสองคนนะผ่านอะไรกันมาเยอะ เรียนรู้ผ่านอะไรกันมาเยอะ อีกคนเรียนรู้พยายามปรับปรุงอีกคนก็อดทนเฝ้ารอคอย จนผ่านมาถึง จุดเขาเรียกว่าอะไรจุดจบของวิกฤตปัญหาต่างๆได้หมดสิ้นไปแล้ว ไพ่3ใบนี้ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะว่าคุณกำลังเริ่มเข้าสู่ชีวิตใหม่เริ่มเข้าสู่ ห้วงเวลายุคใหม่ของชีวิตคุณได้ดีเขาเรียกว่าอะไรยุคที่ดีมาถึงแล้วไง ความรักที่ดีกำลังมาถึงแล้วกำลังจะเริ่มเข้าสู่ยุคของการเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ เรามาดูใบสุดท้ายกันว่าผลออกมาเป็นยังไง ใบสรุป โอเคเป็น Hermit ทีนี้แหละ รักกันยาวนาน ผ่านการเรียนรู้ดูใจกันมาเรียบร้อยแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวกันมา เยอะแล้ว ปัญหาจุดจบอุปสรรคทุกอย่างหมดแล้วไม่มีกีดขวางไม่มีขวางกั้นแล้วรักของคุณจะเป็นรักที่ยืนยงยาวนาน ดังนั้นราศีกันย์ ช่วงนี้นะ ความรักคุณเข้าที่เข้าทางแล้วนะลงล็อก ความรักถือว่าดีค่อนข้างดีแล้วนะเข้าอกเข้าใจปัญหาไม่มีนะ รักกันยาวๆโอเคจบแล้วกับชาวราศีกันย์ ใครมีปัญหาเรื่องการวางไพ่อ่านไพ่ไม่ออกวางไพ่เป็นปรึกษาผมได้นะเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ ส่วนคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ